โอ้
นะครับ
มันนะ บุ๊บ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 เลย
แต่มันกินจนเป็นใยเหรอครับนี่กาบมะพร้าวนี่จน
อืม จนเปื่อยเลย
ครับมันมันช่อนใช่กินดุดกิน
โอ้ดุด ปากเขาแข็งแรงเนาะ
โอ้แข็งครับ
อืม สุดยอดเลยนี่แหละครับ เขาก็สิดุดยุ่งสิแหละ
ครับ
อันนี้รอบที่สามกับยี่สิบมือกันบ่ครับ
สิบมือครับ
สิบมือ
ครับ
รอบที่สามสิบมือ
ครับ
จะสามารถเก็บขายได้
ครับกิโลละสองร้อยครับผม
กิโลละสองร้อย
ครับผมถ้า
อืม
เอาไปขายต่อกับเขากับมีราคาส่งให้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ่อเฮ็ดหยังอยู่ครับนี่ครับ
ผมกำลัง เลี้ยงด้วงครับผม
เลี้ยงด้วง
ครับด้วงมะพร้าวค้รับ
โอ ด้วงมะพร้าวไอ้แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมนะครับว่าซื้อหยังครับ
ครับผมผม ชื่อตุลานะครับนามสกุลตรีสอน ชื่อเล่นกับชื่อตุนะครับ
ซื้อ
บ้านกับบ้านหนองแล้งหมู่ที่หนึ่ง ตำบลห้วยหินลาดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กเฮ็ดหยังครับคือกระมังเต็มอยู่ครับอยู่ทางหลังครับ
อันนี้เขาเรียกว่าด้วงมะพร้าวครับ
ด้วงมะพร้าว
ด้วงมะพร้าวหรือว่าด้วงสาคูนะครับ
ด้วงสาคู
ครับอันทางภาคใต้มันก็จะกินต้นสาคูครับ
คือคือเฮาเลี้ยงแม่นบ่ครับเลี้ยงด้วงมะพร้าวแม่นบ่
ครับเขาเขาเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันมาเลี้ยงครับ
อ๋อเฮาเริ่มต้นเนี่ยจังไดครับขั้นตอนวิธีการเลี้ยงเดี๋ยวสิให้พี่ตุ๊กเนี่ยสาธิตให้เบิ่งนะครับเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวเฮามาเบิ่งพี่ตุ๊กสาธิตนะครับ
ครับอุปกรณ์ที่เขาใส่เลี้ยงนะครับอุปกรณ์ก็จะมีกระมังนะครับ
มีกระมัง
แล้วก็มีถาดนะครับถาดสำหรับปิด
ครับครับ
บ่ให้ด้วงบ่ให้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันบินออกนะครับ
อืม
นะครับ นะ
อันนี้คือเป็นฝาปิด
ฝาปิดอ่ามันก็จะพอดีกับกระมังนะครับกระมังกับประมาณเบอร์ห้าสิบนะครับประมาณเบอร์ห้าสิบถาดก็จะพอดีกัน
ครับ อืม
แต่ว่าเขากับมาเจาะหูเอานะครับเจาะหูเพื่อระบาย
ครับ
บ่ให้ด้วงมันห่อนมันเอานะครับ
อืมให้มันระบายออกมา
ให้มันระบายอากาศได้
ครับ
ครับ ส่วนอุปกรณ์มันก็จะมีพวก อ่ากาบมะพร้าวนะครับแล้วก็
กาบมะพร้าว
นี่นี่คือ กาบมะพร้าวแห้งนะครับกาบมะพร้าวแห้งเพิ่มเส้นใยเพิ่มบ่ให้อาหารมันแน่นนะครับเวลาให้อาหารลงไป
ครับ อืม
ตัวนี้ก็จะซอย ให้มีเส้นใยให้ด้วงมันได้
ครับ
ชอนไชอาศัยอยู่ได้นะครับให้ระบายอากาศได้นะครับ
อืม ครับ ที่เป็นกาบมะพร้าว
ครับผมส่วนกาบมะพร้าวอ่อนตัวนี้ ด้วงสามารถเจาะกินได้นะครับเป็นอาหารของด้วงนะครับ
อืม ครับ
นะ แล้วก็มีอาหารที่อ่าตัวนี้ก็คือสาคูบดนะครับ
สาคูบด
แม่นครับ สาคูบด ก็อาจจะมีพวกอ่า ถั่วเหลืองบดผสมอยู่น้ำ
อันนี้อันนี้ซื้ออยู่ไสครับน้ำทองตลาดบ่ครับ
อ๋ออันนี้ก็คือตอนนี้เขาเฮ็ดส่งบริษัทนะครับส่งบริษัทที่เขาเฮ็ดด้วงกระป๋องนะครับ
อืม ครับ
เขาก็จะส่งอาหารให้เขานำ
อ๋อสร้างบริษัทโดยเฉพาะเลย
ครับผม
อืม
เขาก็จะส่งมาให้เขานำ
เป็นสาคู
เป็นสาคูบดแล้วก็
สาคูบด
ครับผมแล้วก็พวกไอ้ ไอ้เกี่ยวกับไอ้ ถั่วเหลืองบดก็มี
ครับนี่คือเป็นเป็นวัสดุในการเพาะเลี้ยงแล้วมีอย่างอีกครับ
อันนี้น้ำตาลนะครับ
น้ำตาล
น้ำตาลเขา
ส่วนผสม
อ่าเขาก็ใส่บ่หลายดอกครับน้ำตาลทรายแดงนี่เขาใส่จักช้อนสองช้อนเพื่อให้ด้วงมันกินนะครับ
ครับ อืม เอาใส่อยู่ในกระมังนี้เลย
ครับผมใส่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์มันกิน
ครับเดี๋ยวบัดที่นี้เฮามาเริ่มนะครับขั้นตอนในการเห็นเลยนะครับ
นะครับ ครับ
เดี๋ยวให้พี่ตุ๊กสาธิตให้เบิ่งครับผม
อันแรกนะครับเราก็ผสมอาหารก่อนนะครับ
ครับ
ผสมอาหารก่อน
เฮาใส่ใส่เบิดเลยบ่ครับ
ครับ
นี่เทลงไปเลย เป็น
ขยำจักหน่อย
เป็นละเอียดเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งกันเบิ่งพื้นๆนี่คือจังห้ำนี่
อ้าวเอา <laughs> คือจังห้ำนะครับ
แล้วก็บักพร้าวลงไป
ใส่กาวข้าวครับ
อันนี้เฮาสับเองเนาะ
ครับผม กาวข้าวแห้งเลยครับ เอาน้ำใส่นะครับ
น้ำน้ำใส่
เอาน้ำเอาอยู่นี่ละบ่ได้เอาขันมานำ
อ่า ครับผม อืมเดี๋ยวก็คนคน
คนให้มันเข้ากันนะครับ
คนคน ครับ
คนให้มันเข้ากัน
อืม คนให้เข้ากันบ่บ่ต้องให้มันแฉะแม่นบ่ครับ
ครับ
อืม
คือจะเฮาสิเกลี่ยงัวนี่ละ
ครับ
เพราะว่าถ้ามันแห้งหลายมันก็ ไอ้ วางไข่บ่ได้
อืม
ตัวนี้เราก็จะเอา พวกกัน กาบมะพร้าวหมู่นี้มา มาวางไว้นะครับ
วางวางไปเลยแม่นบ่ครับ
วางไว้ ครับวางไว้
คือเขาก็สิเจาะกิน
มันเจาะกินครับมันเจาะกิน
อืม
เอาวางเรียงไว้
วางเบิดให้มันเต็มเลย
ครับ
พอวางแล้วแล้วเราก็เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลงแม่นบ่ครับ
แม่นครับต้องเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลง
กะละมังหน่อยหนึ่งนี่เราเราลงหลายปานใดครับ
ก็ สองถึงสามคู่นี่แหละครับ
สองถึงสามคู่
ครับผม
อืม
ทีนี้เขาเอาน้ำตาลใส่นะครับ
น้ำตาลใส่
ครับ ประมาณจักสองช้อน
สองส่วน
ครับ
อืม
นี่คือให้
เขาก็สิกินของเขาเด้
แม่นครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขากินครับมันก็สิเพิ่มกำลังของเขา
อืม ครับ เดี๋ยวใส่ขอเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หน่อยครับมัน เฮาเฮาสังเกตจั่งใดครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เฮาเฮาเบิ่งจั่งใดครับ
อ๋อถ้าเป็นตัวเมียนะครับตัวนี้มัน มันจะเบิ่งที่ง่วงมันนะครับ ง่วงง่วงตัวเมียนี่
ง่วงนิ่มเนาะครับง่วงมัน
จะเป็นง่วงแหลมเงา
อ๋อ นี่คือตัวเมีย
ครับผม
ง่วงสีแหลมมันยาวๆอ๋อ
แหลมแหลมเงาๆครับ ถ้าเป็นตัวผู้ ง่วงจะตู้ ง่วงจะตู้ตู้สันๆนะตรงตรงมันจะมีปุ่มๆอยู่ไป
อ๋อ ปุ่มๆอยู่ไป
ครับผม
สีสัน
ครับ
สังเกตง่ายๆเลยนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
อืม แล้วที่นี่เฮาก็สิเอาลงในกะละมัง
ครับ แล้วก็ปล่อยลงไปนะครับเขาสิผสมพันธุ์กันเองนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือ นี่คือจัดอยู่นี่ก็คือสามคูนะครับ
ครับ
สามคูผู้เมีย
ปกติเฮาเฮาลงจักคู่ครับ
ก็ รอบแรกก็อาจจะสองคูก็ได้ครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นการไข่ครั้งแรก มันก็จะไข่หลายอยู่
อืม ครับ
แต่ถ้าเราลงรอบสองเราก็ลง สามคู
ครับ
สี่คูก็แล้วแต่นะครับ
คือคือเฮาลงพอเฮาลงแล้วแล้วนี่กะละมังตัวนี้มันใส่ได้จักรอบครับ
นี่
ที่ที่เฮาเฮ็ด
ตัวนี้เวลาปล่อยลงไปแล้วนี่ ประมาณสิบห้ามื้อมันก็จะไข่
ครับ
เป็นตัวหนอน เขาก็จะย้ายย้ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
สิ สิบห้ามื้อคือ สิบห้ามื้อเขาสิไข่
ก็ไข่แล้วครับไข่แล้วไข่แล้ว
ครับ
มันก็จะมีตัวหนอนอยู่ในนี่
ครับ
เป็นตัวหนอนหน่อยๆ
อืม
เขาก็ มาคว้านเอาแม่พันธุ์ออก
ครับ
แล้วก็เติมอาหารใหม่
อืม
นะครับ เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ย้ายไปย้ายไปใส่อ่าอีกกะละมังหนึ่ง
ครับ
เขาก็เฮ็ดเป็นรอบแรกคือกันนี่แหละครับ
อืม
เพราะว่าจะให้เขาไข่อยู่สามรอบครับ
ไข่อยู่สามรอบ
แม่นครับเขาก็จะตายไปบางตัวก็จะอาจจะตายไปก่อนเขาก็เขาก็ค่อยเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ร่วมเข้าหากัน
รอบ ครับ
มันก็จะหน่อยลง
อืม
รอบแรกเขาแล้วเขาเขาก็ใส่ฝาปิดไว้นะครับหรือฝาฝาตัวนี้ก็ได้เพราะมันบ่ได้เจาะยาก
อ๋ออันนี้คือไฟ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วรอบแรก
ครับ แม่นครับ
ใส่ฝาปิด
ปิดคือเขาลงไปแล้วประมาณสิบกว่ามื้อครับสิบห้ามื้อเนี่ย
อ๋อสิบห้ามือมันก็สิมาเป็นลักษณะนี้
ครับ ครับมันจะเป็นลักษณะนี้
อืม
เขาก็จะย้ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปไปเริ่มเป็นรอบหนึ่งจุดไหมตัวนี้ก็เลี้ยงให้อาหารเป็นรอบสอง
ครับ อืม
อืม
ครับ ครับพี่ตุ๊กครับบัดที่นี่พ่อรอบหนึ่งผ่านไปแล้ว
ครับ
บัดที่นี่รอบที่สองเฮาจังไดครับบัดที่นี่รอบที่สองเฮ็ดแบบใดครับ
เอ่อรอบที่สองนะครับหลังจากเขาเขาเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงลงไปแล้ว
ครับ
ในรอบเริ่มต้นเนี่ยสิบสิบห้ามื้อประมาณสิบห้ามื้อถึงยี่สิบมื้อนะครับเขาก็จะเบิ่งลักษณะว่าอ่าหนอนที่ออกมามันหลายบ่มันตัวใหญ่ส่ำใดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
พอให้อาหารอีกไปนะครับนี่เป็นจังซี่แหละครับเอาเบิ่งรอบไอ้ที่ว่าเขาใส่ไปแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะมีตัวหนอนออกมาบ่เขาก็มาเบิ่ง
ครับ
นี่แหละครับนี่
ครับ
นี่ก็คือเขาต้องเติมอาหารใหม่เขาก็ย้ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกไป
ครับ
นะครับ
คือเติมไม่แล้วจังง่ายออกไปก็รอบที่สองก็คล้ายๆกัน
ก็คือ เก็บเก็บออกครับนี่ครับ
ครับ
นี่คือรอบรอบรอบที่สองนี่แหละครับเขาให้อาหารรอบสอง
อืม
หาเบิ่งแม่พันธุ์เขาก็เก็บออกนะครับ
ครับ
เก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออก
เก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออก
ครับผม
อืม
พอเก็บออกแล้วเขาก็สิใส่อาหารใหม่นะครับให้มันได้กินอีกนะครับ
อืม ครับ
เขาก็จะเลี้ยงตัวหนอนไป
ทีนี้เราก็ใส่อาหารใหม่
ครับผม
ก็สิเป็นก็คือเป็นรอบสองเนาะใส่อาหารใหม่
ครับผมเขาก็จะผสมอาหารใส่ลงไปนะครับ
อืม
อาหารก็ผสมน้ำนะครับ
ครับ ผสมน้ำเฮ็ดคือกันเลยครับขั้นตอนแรก
ครับแล้วก็ผสมพอประมาณให้มันน้ำกับอาหารเข้ากัน ตอนนี้เราก็จะใส่ลงไปในนี้นะครับ
อืม
ใส่ลงไป ให้ด้วงมันได้กิน
โอ้ใส่กันไปเลย
ครับเดี๋ยวมันก็ดูดขึ้นมากินเองครับ
อืม
มันก็จะช่อนใช้ขึ้นมาเอง
เฮาใส่บักพร้าวสับอีกบ่ครับที่เฮาสับ
เขาก็เอาตัวนี้ไปใส่โทษนะ เอาตัวมันใส่
อ๋อตอนที่เฮาออกเมื่อกี้
ครับ
ปกเทิงให้มันคล้ายๆให้มันสนเนาะ
ครับมันอาศัย
อืม
ก็ใส่เติมลงไปก็ได้
อืม นะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนที่สอง
ครับผม
เสร็จแล้วนะครับ
รอบที่สอง
บัดทีนี้เราก็สิ
อาหารรอบสอง
ขั้นตอน
อันนี้ก็ประมาณ
สุดท้าย
สิบห้ามื้อคือกันนะครับ
สิบห้ามื้อ
ครับผมเขาก็จะ
ขั้นตอนที่หนึ่งกับขั้นตอนที่สองสิบห้ามื้อซ้ำกัน
สิบห้าถึงยี่สิบเขาก็สังเกตเบิ่งตัวมันใหญ่หน่อยส่ำใดนะครับ
ครับ ครับสิบห้าถึงยี่สิบวัน
ครับผม
อ่าบัดทีนี้เรามาเบิ่ง
แล้วเขาก็ปิดไว้
อ่าฝาปิดไว้จ่อหูฝาปิดไว้
ครับ ปิดไว้
ก็เก็บ คือคือเราก็แยกไว้อยู่เนาะครับเนาะอัน
ก็
ขั้นตอนที่หนึ่งที่สองก็แยกเป็นหมวดเป็นหมวดไว้
แยกครับ แม่นครับเขาเขาแยกกลุ่มไว้อยู่
ครับบัดที่นี่พอลงอาหารรอบที่สองแล้วแล้วบัดที่นี้รอบที่สามนี่เฮาจังไดครับผม
ก็ ประมาณสิบห้ามื้อ
สิบห้ามื้อ
ถึงยี่สิบมื้อเขาก็ไปเบิ่งอีก
เบิ่งรอบที่สาม
ครับไปเบิ่งว่ามันตัวใหญ่ส่ำใดแล้ว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเบิ่งรอบที่สามนะครับเนาะ
ครับ
รอบที่สามตัวใหญ่ส่ำใด อืม
นี่แหละครับ หลังจากที่เราลง รอบสองไปแล้วเราก็มาเปิดเบิ่ง
โอ้
สิบกว่ามื้อสิบห้ามื้อ
สุดยอดเลย เป็นตัวบุบบุบบุบเลย
อันตัวใหญ่เราก็เราก็เก็บออกไป
อืม
เก็บออกไปเพื่อไปเตรียมเตรียมให้อาหาร รอบสุดท้าย
ให้อาหารรอบสุดท้าย
เพิ่นเขาเอิ้นรอบรอบล้างท้องนะครับ
รอบล่างท้อง
ครับ
ไอ้รอบล่างท้องนี่คือคือจังไดครับอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
คือคืออาหารที่เขาให้มันจะ มันจะเป็นพวก กาบมะพร้าวที่เขาคั้นกะทิแล้วจังซี่นะครับ
กาบมะพร้าวคั้นกะทิ
ว่า ครับ
อืม
เอามาให้มันกิน
ครับ
ก็มันก็จะสะอาดนะครับ
ครับ
มันก็จะ เฮ็ดให้ด้วงสะอาดแล้วก็มัน
อืม
ตัวงามนะครับ
นี่ครับเบิ่งเบิ่ง
ส่วนตัวน้อยๆจังซี่ตัวน้อยๆนี่เราก็สิเอาไปขุนต่อ
ครับ
ให้เก็บแยก
คือก็แยก
แยกครับแยกไปขุนต่อ
อืม
ให้มันใหญ่ซะก่อน
ครับ
นะครับเพราะว่าบางที่มันมันอาจจะไข่บ่พร้อมกันนะครับมันก็เลยขนาดต่างกัน
อืม ครับ โอ้
นะครับ
มันนะ บุบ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 เลย
แต่มันกินจนเป็นใยเหรอครับนี่กาวข้าวนี่จน
อืม จนเปื่อยเลย
ครับมันมึงช่อนใช่กินดุดกิน
โอ้ดุด ปากเขาแข็งแรงเนาะ
โอ้แข็งครับ
อืม สุดยอดเลยนี่แหละครับ อาหารชั้นยอดเลยครับ
<laughs> คือตัวต่อคือหนอนตัวต่อ
บัดทีนี้เฮาเฮาจังใดต่อครับบัดทีนี้
กะเนี่ยครับคือคือรอบ
รอบสุดท้าย
รอบที่เขา เห็นจังซี่แล้วเขาก็มาคัดแยกออกนี่ส่วนส่วนที่เขาคัดแยกออกมันจะเป็นจังซี่ครับ
อืมนี่มาครับที่เฮาคัดแยก
คัดแยกออกแม่นครับ คัดแยกออก้
โอ
เขาเอารุ่นใหญ่มา
มันนะ
นี่อาหารที่เขาให้รอบสุดท้ายครับนี่
อืมนี่อาหารที่เฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับนี่เรียบร้อยแล้ว
ครับผสมกะทิ
ผสมกะทิ
โอ้ เขาก็สิดุดยุ่งสิแหละ
ครับ <laughs>
อันนี้รอบที่สามกับยี่สิบมื้อกันบ่ครับ
สิบมื้อครับ
สิบมื้อ
ครับ
รอบที่สามสิบมื้อ
ครับ
ก็สามารถเก็บขายได้
ครับ
นี่ครับ แล้วที่นี่ตลาดที่เฮาส่งนี่เฮาส่งเฮาขายจังไดครับ เฮาขายทางใดครับ
ก็ มันก็มีหลายช่องทางอยู่ครับกับ ตลาดบ้านเฮากับเฮาก็ลองขายเบิ่งคือกัน
ครับ
ก็ขาย โพสต์ขายใน Facebook
อืม
แล้วก็นำบ้านจังซี่เขาเจ้าฮู้เขาเจ้าก็มาซื้อไปทอดไป
ครับ
ผัดหรือว่าสิแกงใส่หน่อไม้ส้ม
โอ้ของแซ่บเลย
มันครับแกงใส่หน่อไม้ส้ม
มัน
ครับ
เขาขายเขาขายจังไดครับกิโลจังไดครับอยู่ฟาร์มเฮา
กิโลละสองร้อยครับผม
กิโลละสองร้อย
ครับผมถ้า
อืม
เอาไปขายต่อก็เฮาก็มีราคาส่งให้จังซี่
ครับก็มีราคาส่งเนาะคันมา
ครับผม
สิมารับเองก็ได้หรือเฮาส่งออนไลน์มีส่งได้ส่งบ่ครับ
มันถ้าบ่ไกลแต่ในภาคอีสานมันก็ส่งอยู่ครับแต่ว่าถ้า
อืม
ไปไกลมันก็เก็บบ่ได้โดนนะครับเพราะว่าเฮาเฮาน็อกน็อกฟิตแล้วก็ ส่งทางไอ้เคอรี่ทางหยังจั่งซี้แหละครับ
ครับ คันส่งทางไกลก็สิลำบากจักหน่อย
ส่งในมือมือเดียวฮอดจั่งซี้แหละครับ
อ๋อคันใช้แล้วเวลาหลายมื้อมันก็สิ ก็
ครับย้านมันเสียครับ
ก็สิเสียเนาะ
ครับ
อืม อันนี้คือ คือการแยกมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับนี่แหละเขาแยก
พร้อมขายเลยบ่ครับตัวนี้
ครับมื้อนี้ก็
โอ้อุดมสมบูรณ์เดียวอ้วนท้วน
<laughs>
อืม
บางคนก็สิย้านเลยบ่กล้ากิน
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแม่โอเอ่อแม่บ้านเพิ่นไปคั่วอยู่
อ๋อทอดบ่
มันไปทอด
<laughs> เออเอาเมนูมาโชว์
เพิ่นว่าสิ เพิ่นว่าสิทัดไทบ้านลองซิมเบิ่งพุ่นนะ
อืมอืม
<laughs> มันสิเป็นรสชาติจั่งใด
อืม
ทัดไทบ้านบ่เคยกินคือกันท่านผู้ชม
อืม
เสียใจพี่ตุ๊กลองกินให้เบิ่ง
โอ้
<laughs> ไงผมกินนี่
<laughs> เอากินน้ำกันก็ได้ครับ
เอากินน้ำกัน
ครับผมอันนี้เมนูทอด ด้วงทอดนะครับ
ครับนี่
ทอดกรอบนะครับ
นี่กรอบทอด ว้าวสีสันสวยงามเลย
ครับผม
นี่ครับ มันมีมันสิมีรสชาติมันสิเป็นแบบ
มันๆครับ
มันมัน
อันนี้เขาโรยผงอ่าสไปซี่
อืมเดี๋ยวให้เจ้าของฟาร์มกินให้เบิ่งก่อนครับผมจึงจะกล้ากิน
อืม โอ้เอาเดี๋ยวกินเบิ่งเด้อครับเด้อ
<laughs> เจ้าของฟาร์มกินให้เบิ่งก่อน มันสิออกจังไดครับที่ที่กินมา
มันครับ
มัน
ครับ
อืม
มัน กินแล้วก็บ่อยากหยุด
ครับโอ้ยกินไม่ไม่อยากหยุดเลย
ลองเบิ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิลองเบิ่ง ฮะท่านผู้ชมผมกินให้เบิ่งได้อนี่ หัวนี่ครั้งแรกอีหลีเด้นี่ หัวนี่บ่ไปนั่งกินได้เบิดหัวนี่
มันครับหัวมัน
มัน นี่ท่านผู้ชมกินให้เบิ่ง อืม มันอีดี
เป็นไงเบียร์จักป๋อง
<laughs> ว่ามันท่านผู้ชม นี่ครับถ้าไทยบ้านกินครั้งแรกได้นี่กรอบๆอืม ครับ อืม
ไม่ดูดวงทอดกรอบผัดกะเพราก็ได้เด้อ
ใส่เครื่องปรุงลงไปน้ำ รสดีด้วยจังหน่อย
ครับผมรสดีครับ
ใส่รสดีด้วยจังหน่อยท่านผู้ชมนี่ หอม อืมครับ นี่ครับ บ่แพงกิโลสองร้อย มาเลยครับบัตรบัตรน้องแรงครับ
ครับ
ตำบลห้วยลาดอำเภอสุวรรณภูมิ นี่ครับเพิ่นทอดให้กินครับสุดยอดเอาไปทอดครับมันเฮ็ดเมนูได้หลายอย่างครับเอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็ได้ครับ ผัดกะเพรามื้อได้เบิด อืม ครับ พี่ตุ๊กครับไอ ถ้ามีผู้ที่สนใจที่สิอยากซื้อด้วงมะพร้าวเฮานี่เฮาเฮา สิติดต่อทางใดครับ
ติดต่อได้ ครับ ก็ติดต่ออ่าทาง Facebook ก็ได้นะครับโชค
ครับ
โชคอำนวยฟาร์มสุวรรณภูมินะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ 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 เก้านะครับ
ครับ หรือว่า
หรือว่าอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับก็ ที่บ้านหนองแล้งนะครับหมู่ที่หนึ่งตำบลห้วยหินลาดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ
ยินดี
ครับ
เปิดให้รับชมนะครับ
ครับก็คือสามารถโทรมาสอบถามหรือสิโทรมาสั่งซื้อก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
กิโลละสองร้อยบาท
ครับผม
ครับผมครับ
จำเป็นแม่ค้าอยากเอาไปทอดขายซื้อหลายโลกครับจังมาคุยกันในราคาส่งนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับสำสำหรับมื้อนี้ทัสไทยบ้านขอบคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ